ตอนนี้คุณก็อยู่กับ map Grow a Garden ซึ่งวันนี้นะฮะก็จะมีอัปเดตไป2อัปเดตนะฮะในคลิปเดียว อัปเดตแรกก็จะเป็นอัปเดตคนดังในฟุตซอลนะฮะจะมาเยี่ยม map ใน Grow a Garden ส่วนอัปเดตที่2เป็นอัปเดตซากุระ อุ้ยเป็นไงบ้างเนี่ย ตอนนี้ฝนตกหนักมากเลยนะฮะเสียงรบกวนอาจจะเยอะขึ้นหน่อยก็ขอโทษด้วยนะฮะเพราะผมไม่มีไมค์ โอเค มันไม่มีอะไรหรอกทุกคน เดี๋ยวขอ ตอนนี้กำลังอัปเดตนะฮะเนี่ยผมมีต้นนี้ละ ก็ผมมีต้นนี้ด้วย ต้นไหนแป๊บนึง นี่ผมมีต้นนี้ด้วยผมสุ่มได้มานะ ในลูกสองมาบางเนี่ย ต้นนี่ เขาเข้าแมปมาแล้ว อะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ เฮ้ย คืออะไรอ่ะทุกคน มีซีดไหนอุ้ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้วมันมาอีกแล้ว อุ้ย สายฟ้าอะไรวะตกเชือกอะไรเพิ่มตกเชือก ตกตรงไหนก็ได้สัก ตกตรงนี้ ตก อุ้ยเรืองแสงเลยตรงนี้อ่ะอุ้ยสวยงาม อุ้ยโอ้โห คือสวยงามมากทุกคนดูดิ โคตรสวยงาม โอ้คือแบบ เฮ้ย นะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากใจเดียวไอ้ โอ้ย อุ้ย โห นี่สตรอเบอรี่ อุ้ยผมว่าขายได้แพงแน่นอนดูดิ โอ้ย แต่ไม่ตกตรงนี้ กูบอกว่าให้ตกตรงนี้ มาขายกัน ช่วงนี้ดองเงินเยอะ ขอขายครับ ติดคนไหนติดช็อปบ้างวะ อ๋อรู้แล้ว เก็บก่อนนะครับ นี่ เข้าตรงนี้ไม่ติดเหรอวะ โอ้ย เฮ้ย ใครขายใครเรียก แป๊บนึง นี่เก็บตรงนี้นะ เฮ้ย บางผลมันก็ไม่ติดเฉยนะแต่ตอนนี้ช็อกเต็มเลย อะไรอ่ะ แจกเงิน คือ เตรียมซื้อเหรอ หรือว่า งงอ่ะทุกคน มาสเตอร์ขายไม่ใช่มั้ง หรือว่ามีผลไหนเด้งขึ้นมา ผมงงไปหมดแล้ว คืออะไร อีก5 นาที เชี่ยอะไรวะ65 ล้าน แค่ขายดอกไม้เนี่ย65 ล้าน เว้ย ช่วงนอกฝนตกหนักมากเลยนะครับทุกคน เฮ้ยทุกคนผมอยู่จังหวัดพะเยานะฮะคือที่ผ่านมาน้ำท่วมมากผมอยู่อำเภอปงเนาะ ผมก็เห็นเหตุการณ์นี่แหละไอสัตว์แม่งแม่น้ำยมคือแบบอุ้ยคือจะจมสะพานอยู่แล้วอ่ะไอ้เหี้ยอุ้ยให้กำลังใจผมหน่อยครับตอนนี้ฝนตกหนักมันจะท่วมอีกไหมเนี่ยโอ้ยฮะ15 ล้าน ต้นถั่วทั้งต้นนี่นะ288 ล้านอะไรอ่ะ ทำไมพื้นที่เพิ่ม ทำไมกัน ทำไมพื้นที่มันเพิ่ม ทำไมอ่ะ อ้าว ประกาศอะไรอ่ะ ฮะ เกิดอะไรอ่ะ ฮะ คืออะไรเจเด เจเดต้องการอะไร คือ ไอสัตว์ โอ้เฮ้ยเข้ามาแล้วโอ้โหนี่นะฮะเรื่องนี้ก็คือนักกีฬา อเมริกาชื่อดังคนท่านหนึ่งนะฮะซึ่งตอนนี้เขาอาจจะยิงเข้าประตูก็ได้หันมาดูดินั่นไงกูว่าแล้วนะฮะต่อไปก็ให้สัมภาษณ์นะครับอุ้ย ผมโคตรตื่นเต้นเลยนะครับแม่งนะจะให้สัมภาษณ์แล้วนะครับทุกคนนะก็ตอนนี้เนี่ยอุ้ยเนาะแจเดียวที่แบบตื่นเต้นจัดนะฮะกูก็ตื่นเต้นนะ อุ้ยอยากตัวยักษ์เหมือนเธอเลยรักเธอนะจ๊ะ คืออะไรต่อ มีเสียงเพลงคือดังมากคนไม่ได้ยินนะขอโทษด้วย คืออะไรอ่ะ เดี๋ยวเราเขาสัมภาษณ์เสร็จก่อนผมจะลองเข้าใกล้ๆดูนะ ลองดมเท้าเขาดู นี่นะฮะเอาไอสัตว์เข้าไปได้อันนี้คือเขายิงแล้วเหรออุ้ย คือแบบนี่นะฮะเอาไอสัตว์ดม นึกว่าจะอยู่บนข้างบนได้ เอาอะไรอ่ะเอา โอ้ยนี่เขาหายตัวแล้ววะไม่ไปไหนวะ เอ้ยโอ้ยคืออะไรอ่ะ อุ้ยหนาวสั่นคืออะไรอะไร มันคืออะไรอ่ะ ฮะ โอ้ยส่วนกูนี่แบบโอ้ย คืออะไรอ่ะ อายุเริ่มเยอะแล้วนี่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 อุ้ยชูเกอร์ดราก้อนฟุตขาย โอ้ย รีบซื้อรีบซื้ออะไรอ่ะ อุ้ยเยอะจังอุ้ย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  อุ้ยอุ้ย เจ็บเวอร์ เร็ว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  โอ้ย รีบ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  อุ้ยดวงมา อ้าว เพิ่งรู้วิดีโอพังว่ะ master ขายอีกแล้ว ซื้อ master ขายอีกแล้วทุกคน dragon fruit ขายอีกอุ้ย อะไรอีกอะ master ขายสองรอบ จริงเหรอ ไม่ อุ้ยหมดเยอะนะเนี่ย อะไรเนี่ย ขอไถ่ตังก่อน ขอตังค์ด่วน อะไรอะ mango ขาย mushroom ขายทุกคน ผมมีอยู่แล้ว ผมจะ หุย32 ล้านหุยเยอะอยู่นะ อีกแล้ว อีกแล้ว ลุก ฮะ อุ้ย สุ่มเหรอ ไอสัตว์ไม่ตกสวนกู เด็กโอ้ คืออะไรอ่ะเฮ้ยสถานะใหม่ สภาพอากาศใหม่เฮ้ย เฮ้ย คืออะไรอ่ะ สุ่มตกเหรอ เนี่ยสภาพอากาศใหม่ สภาพอากาศ87อุ้ย เฮ้ยตกสวนกู เกือบอ่ะนิดเดียว นี่ อันนี้ติดไหม ไม่ติด ยังไงต่อ อุ้ย ตกตรงนี้เลย โอ้ย sugar apple ติดเว้ยผลไหนอ่ะ ผลไหนก่อน ติดผลไหนก่อน ติดผลไหนก่อนอ่ะ คืออะไรอ่ะ อุ้ย ไม่สนแล้วทุกคน ผมจะเก็บไปขาย4.5 ล้าน มาอีกแล้ว ฮะ สตรอเบอรี่ช็อปขาย จะบอกทำไมวะ มันก็เรื่อง ขอดูก่อน ขายกี่ผลอ่ะ13 ผล อะไรดีเหรอโอเค เฮ้ย mango ขายอยู่นะ อุ้ย ผมมีอยู่แล้วรีบซื้อ นะฮะอันนี้ขายอีกทุกคน นี่อันนี้ขายอีก นี่ คือบันนี่บัตรมันจะขายเยอะเกินไปไหนครับทุกคน ผมซื้อก่อน ผมจะปลูก ดองต้นบันนี่บัตรให้เยอะก่อน แป๊บหนึ่งนะ ไอสัตว์แหลกชิบหาย นี่ ฮะ มาอีกแล้วเหรอ เออ คืออะไรอ่ะบลูเบอร์รี่ติด หุยติดเยอะ โอ้โห โอ้ยสัตว์ อะไรอ่ะ บันนี่บัตรขายอีกแล้วเหรอ ต้นถั่วด้วย คืออะไรครับเนี่ย coconut อีกโหยเยอะมากเลยนะทุกคน พายุมาอีก อุ้ย ติดอะไรบ้างเนี่ยบลูเบอร์รี่ ลิลลี่อะไรอีก คืออะไรวะ อุ้ยอ๋อนี่เหรอ อ๋อ เป็นไอเย็นที่แบบ ผมว่าน่าจะคูณ120แบบ ไม่ใช่ว่าคูณเป็นพันนะทุกคน โอ้ย คือแบบ ไม่ไหว สัปดาห์หน้าผมจะได้เล่นใน iPad นะฮะ ติดตามผมด้วย อะไรอีก อะไรอีก คืออะไรอีก ฮะ ทำไมโทษติด ตัว โอ้ย อุ้ยลงส่วนกูเต็มๆเลย อ๋อ นี่ไง หุย ของ mango ติด mango ติด นี่ อ้าว เฮ้ย Ember Lily ขาย Ember Lily ขาย ช่วงนี้แอมดอง Ember Lily ขายนะฮะ ดอง Ember Lily นี่ ซื้อเลย ต้นถั่วก็ขายนะเฮ้ย คือแบบ ตาสว่างเลยทุกคน อะไรอ่ะเพียงแอปเปิลติดด้วยเหรอ อุ้ย เต็มๆเลยทุกคน ต้นถั่ว ต้นถั่ว นั่นไง ใช่ไหมหรือว่าต้นอะไร เนี่ยติดต้นนี้ได้ไหม ราคา900,000เออ เฮ้ย Ember Lily ติดด้วยเหรอ มาเตอร์ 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 มาเตอร์3ครั้ง มาเตอร์ มาเตอร์ อุ้ยมีมาเตอร์หลายอันนะทำมักดีกว่าอุ้ย เออ เกลี้ยงเลยเงินกูแป๊บนึงเกลี้ยงเลยเงินกู อะไรอ่ะ เฮ้ย เออ คือผมหันไปไหนไม่ได้ ฮะ นี่ อะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะทุกคน แบบมันค้างเหรอ กากมากเลย เครียดว่ะสัตว์เลี้ยงใหม่ โอเคหายแล้วอีก อะไรอ่ะ โอ้ยสบายหูสักทีที่ผ่านมาโอ้ยคือเมื่อกี้อะ ผมได้สัตว์เลี้ยงใหม่ไปแป๊บนึงนะ เอมอยู่ไหนวะ อุ้ยบรรยากาศเงียบสงบมากเลย อยู่ เนี่ยทุกคน ใช่ไหมวะ อ้าวไม่ขึ้นอีก นี่หรือเปล่า หรอ ฮะ ไม่ใช่ แป๊บ เนี่ยไอตัวนี้เว้ย คือยังไงอะ ฮะ คืออะไรอ่ะ หึ เฮ้ย มีจริงว่ะซากุระ กูซื้อแล้วหนึ่งต้น อะไรอะข้างล่าง ก็น่าจะมีแค่นี้แหละ น่าจะไม่มีอะไรอีกแล้วนะฮะ ก็บายนะคะทุกคน บ๊ายบาย นี่นะฮะตัวจริงเมื่อกี้นะฮะ เมื่อกี้ตัวจริงคือคนนี้นะฮะไอ้เสื้อแดงนะฮะ ไป เฮ้ย มาฟังทางนี้ ผมได้ต้นมะม่วงน้ำแล้ว ถ้าผมไม่ได้ถ่ายก็ขอโทษด้วย แต่ผมจะมาบอกวิธีเล่น ซึ่งอีเวนต์นี้ก็จะมีอีกหนึ่งสถานะเพิ่มมาใหม่ก็คือสถานะ corrupt นะ ส่วนอีเวนต์เดิมก็ยังอยู่นะครับ ซึ่งเราจะมาเอาฝั่ง ใหม่นะฮะ ซึ่งฝั่งใหม่นี้นะฮะ ให้ทุกคนนะฮะ ทำตาม quest ที่เขาต้องการนะ คล้ายๆกับ quest น้ำผึ้งเลยนะฮะ คล้ายๆกันเลยนะฮะ ก็คือสรุปก็คือแบบเอาผลไม้ที่เขาต้องการนะคะ โอเค ส่วนตรงกลางนี่ให้ทุกคนนะคะ เอาผลไม้ที่ติดสถานะ tranquil กับ corrupt นะฮะ สีแดงกับสีฟ้านี่แหละนะ หรือเรียกภาษาไทยก็คือ วิญญาณร้ายกับวิญญาณดี เอามาอย่างน้อยผลละ5ผลนะฮะ เน้นย้ำผลละ5ผล พอได้ใช่ไหม ให้ไปกดเจ้าตัวจิ้งจอก จากนั้นก็กดอันที่2นะฮะ กดไปเรื่อยๆจนกว่าหลอดขวากับหลอดซ้ายเต็ม พอได้เต็มแล้วใช่ไหม พวกคุณนะฮะ พวกคนทั้งหลายนี่แหละ ก็จะได้กล่องปริศนา ซึ่งกล่องปริศนาเนี่ยนะ ทุกคนสามารถเปิดได้เลยนะคะ ไม่ต้องมารอนะคะ คือกล่องเนี้ยสามารถเปิดได้เลย และ นะคะ ซึ่ง ผลไม้ใหม่ก็มีด้วยนะฮะ เช่นต้นซากุระกับต้นแอลเบอร์สตรอเบอรี่นะคะ ส่วนที่เหลือก็เหมือนเดิมตามปกตินะฮะ ซึ่งอีเวนต์ก็น่าจะมีแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปเป็นคน